อย่าลืมนะ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เป็นฤกษ์ดีจุดธูป9ดอก ขอลาภก้อนโต เปิดวาสนา บารมีปู่เวสสุวรรณช่วยเหลือ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ ในวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ช่วงเวลา 13:44 น.ถึง 14:34 น.เป็นราชาฤกษ์ถือเป็นฤกษ์ดี เป็นฤกษ์มงคล ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์เชื่อว่า วันราชาฤกษ์นั้น เป็นวันฟ้าเปิด เหมาะแก่การจุดธูป9ดอก ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ขอโชคลาภเงินทองเห็นผลทันตา ซึ่งในวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เวลา 13:44 น.ถึงเวลา 14:34 น.นี้ อันประกอบด้วยราชาแห่งฤกษ์ซึ่งนับเป็นมงคลฤกษ์เวลา ที่องค์ท้าวจตุโลกบาล อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในสี่ท่านได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา โดยการลงมาแต่ละรอบนั้น ก็เพื่อลงมาโปรดโลกมนุษย์ โดยในกำหนดฤกษ์อันเป็นมงคลสูงสุด เป็นประธานแห่งมงคลฤกษ์ทั้งปวง และเป็นจุดที่ดวงดาวทำมุมทำองศาได้โยชน์ได้เกณฑ์เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างภพเป็นเวลาที่เหมาะสมแก่การขอพร ขอโชคลาภทางการเงิน และการงานให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น อาศัยบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณ เชื่อว่าจะสมหวังดังที่ใจปรารถนากันทุกท่าน ส่วนจะช้าหรือเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เคยได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ และเมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือหันหน้าหาปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วทำการจุดธูป9ดอก แล้วให้พระนมมือขึ้นตั้งนะโม3จบ แล้วว่าพระคาถาท้าวเวสสุวรรณ9จบ โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขังอะหังสุขโต นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมมาราชาโน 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 ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขังอะหังสุขโต นะโมพุทธายะ เมื่อท่องภาวนาครบ9จบแล้วให้ท่านอธิษฐานจิตตามที่ท่านปรารถนาได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะทางเราขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยสาธุ